เรื่องเริ่มที่ต้น ก้องสหรัฐ หนุ่มฮีโร่ใจดีแต่หัวโบราณ ที่ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศคนหนึ่ง เขาเจอกับฝน หญิงรัฐา สาวมั่นใจ สดใส ที่ทำงานในบริษัทเดียวกัน วันแรกที่เจอ ฝนทำท่าทางท้าทาย และไม่ยอมใครทำให้ต้นรู้สึกทั้งขัดใจและประหลาดใจในเวลาเดียวกัน ต้นกับฝนมักจะมีเรื่องทะเลาะเบาๆ และแข่งกันอยู่บ่อยๆ ทั้งสองคนพยายามเอาชนะใจอีกฝ่ายด้วยมุกตลกและแกล้งกันไปมา แต่ความจริงแล้ว ใจลึกๆ มีความรู้สึกดีๆ ให้กันทั้งคู่ ในงานเลี้ยงประจำปีบริษัท ต้นกับฝนได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ต้นพยายามสารภาพความรู้สึก แต่ฝนกลับเล่นมุกท้าทายให้เขาทำอะไรตลกๆ เพื่อพิสูจน์ใจ ทั้งคู่หัวเราะกันจนสนิทสนม และนี่คือจุดเริ่มต้นของความรักที่เต็มไปด้วยความน่ารักและฮา เมื่อคนรอบข้างเริ่มพูดถึงความสัมพันธ์ของต้นกับฝน ทั้งสองเริ่มมีความเข้าใจผิดและรู้สึกอึดอัด ฝนกลัวว่าจะถูกจำกัดความเป็นตัวเอง ส่วนต้นก็กลัวจะเสียคนที่เขาชอบไป ต้นกับฝนต่างแยกกันไปคิด ทั้งคู่รู้สึกเหงาและคิดถึงกันแต่ไม่กล้าทักทาย ช่วงนี้มีฉากที่ทั้งสองคนนั่งคนเดียว เศร้าๆ พร้อมกับเพลงประกอบเศร้าๆ ชวนซึ้งใจ หลังจากได้คิดทบทวน ฝนตัดสินใจไปหาต้น และสารภาพว่าเธอไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบ แต่แค่ต้องการคนที่เข้าใจเธอจริงๆ ต้นเองก็เปิดใจยอมรับความต่าง และทั้งคู่ก็เริ่มต้นใหม่ด้วยความเข้าใจและความรักที่แข็งแรงกว่าเดิม หนังจบด้วยภาพต้นกับฝนที่ยิ้มและหัวเราะด้วยกัน ทั้งคู่ยังคงชอบแกล้งกันแบบเดิม แต่เต็มไปด้วยความรักที่มั่นคง พร้อมกันนี้มีฉากเพื่อนๆร่วมงานเลี้ยงฉลองความรักของทั้งคู่ และข้อความแสนหวานที่ว่า รักแท้ไม่ต้องท้าทาย แค่เข้าใจและหัวเราะไปด้วยกัน